Easy Style Thai ภูมิใจเสนอ มหากาพย์หนังซุปเปอร์ฮีโร่แห่งจักรวาล Marvel Thor ภาคหนึ่ง เทพเจ้าสายฟ้า คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยหนังนะครับ ในคืนหนึ่งณนิวเม็กซิโกสหรัฐอเมริกา เจนและทีมของเธอเฝ้ามองดูท้องฟ้าเพื่อสังเกตปรากฏการณ์ประหลาด ทันใดนั้นเอง เกิดมีลำแสงส่องสว่างปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า เจนและทีมของเธอจึงรีบขับรถเข้าไปใกล้ๆ และเมื่อลำแสงนั้นพุ่งลงมากระทบกับพื้น เกิดเป็นคลื่นลมพัดฝุ่นละอองเข้าใส่ ตูม เจนขับรถชนเข้ากับชายคนหนึ่งจนกระเด็นล้มลง ย้อนกลับไปในปีคศเก้าร้อยหกสิบห้า ในยุคที่มนุษย์ได้รู้ความจริงที่ว่า ตนไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาล นั่นก็เพราะมีกองทัพยักษ์น้ำแข็ง จากอาณาจักรอันเยือกเย็นและมืดมิดบุกโลก หวังพิชิตมวลมนุษย์และทำให้เกิดยุคน้ำแข็ง แต่มนุษย์ก็มิได้เผชิญภัยนี้เพียงลำพัง กระทั่งกองทัพเหล่าทวยเทพสามารถขับไล่ยักษ์น้ำแข็งกลับไปยังโลกของมันได้สำเร็จ และในที่สุด ราชายักษ์น้ำแข็งซึ่งมีนามว่าลาฟฟี่ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ พร้อมกับขุมพลังอำนาจที่ต้องถูกยึดไป หลังมหาสงครามสิ้นสุด กองกำลังเหล่าทวยเทพได้ถอนตัวออกจากโลกต่างๆ และกลับคืนสู่โลกแห่งนิรันดร์กาลที่มีนามว่าแอดการ์ด และถึงแม้พวกเขาจะกลายเป็นเพียงตำนาน เทพนิยายในหมู่มวลมนุษย์ แต่กองทัพแห่งแอดการ์ดก็ยังคงเป็นผู้นำความสงบมาสู่ห้วงจักรวาลเสมอมา ปัจจุบัน ทอเดินตรงมายังหน้าบัลลังก์และคุกเข่าลงตรงหน้าโอดินพ่อของเขา จากนั้นโอดินบอกให้ทอลุกยืนขึ้นพร้อมกับกล่าวว่า ทอ เจ้าเป็นบุตรชายคนแรก ซึ่งเป็นรัชทายาทของข้า ผู้ได้รับความไว้วางใจให้ถือครองค้อนศึกโยเนียอันทรงพลัง เจ้าสาบานไหมว่าจะปกป้องโลกทั้งเก้าเพื่อพิทักษ์ความสงบและเสียสละเพื่อความผาสุกของโลกทั้งเก้า ทอรีบตอบกลับว่า ข้าสาบาน เมื่อได้ยินอย่างนั้น โอดินจึงกล่าวต่อว่า ในนามบิดาแห่งปวงเทพขอประกาศให้เจ้า แต่ยังไม่ทันจะสิ้นเสียง โอดินสัมผัสได้ว่ามียักษ์น้ำแข็งกำลังบุกเข้าไปชิงหีบศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเห็นท่าไม่ดี โอดินจึงรีบสั่งให้หุ่นเดสทรอยเยอร์เข้าไปจัดการพวกยักษ์น้ำแข็ง และจึงรีบตามลงมาตรวจสอบความเสียหาย ทอบอกกับโอดินว่าพวกโยทันต้องชดใช้ในสิ่งที่มันได้ทำลงไป โอดินรีบตอบกลับว่าพวกเขาได้ชดใช้แล้วด้วยชีวิตของพวกเขาเอง อีกอย่างคือหีบศักดิ์สิทธิ์ยังคงปลอดภัยดี สถานการณ์กลับสู่ความสงบ ทอถามกลับว่าสงบเหรอ นี่พวกยักษ์น้ำแข็งเพิ่งจะบุกเข้าคลังอาวุธของเรานะ โอดินตอบ ข้ากับลัฟฟี่ได้ตกลงสงบศึกกันแล้ว และข้าเองก็อยากรู้เหลือเกิน ว่าเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร แต่อย่ากังวลไปเลย เราจะหาช่องโหว่และแก้ไข ซึ่งนั่นทำให้ทอโมโหมาก โลกินั่งลงและกระซิบบอกทอว่าพี่พูดถูกเรื่องยักษ์น้ำแข็ง เพราะหากมันลอบเข้ามาได้ครั้งหนึ่งแล้ว มันคงต้องทำอีกเป็นแน่ ข้ารู้ว่าสิ่งที่พี่กำลังจะทำมันขัดใจท่านพ่อ เมื่อได้ยินอย่างนั้น ทอลุกยืนขึ้นพร้อมกับพูดว่า เราต้องปกป้องอาณาจักร มาเถอะสหายข้า เราจะไปบุกโยทันไฮกัน ไม่รอช้า ทอรีบนำทุกคนไปยังห้องควบคุมสะพานไบฟรอสต์ ทอบอกกับไฮเดลผู้มีหน้าที่เป็นนายทวารว่า จงอย่าบอกใครว่าเราไปไหน และก่อนที่ไฮเดลจะส่งทุกคนไปยังโยทันไฮเขาบอกกับทุกคนว่าข้าสาบานว่าจะปกป้องอาณาจักรในฐานะนายทวาร หากการเปิดสะพานไบฟรอสต์เพื่อให้พวกเจ้ากลับมายังแอสการ์ด เสี่ยงที่จะก่อให้เกิดภัยต่อแอสการ์ด ข้าจะไม่เปิดสะพานไบฟรอสต์ให้ และจะทิ้งให้พวกเจ้าหนาวตายอยู่ในโยทันไฮ สิ่งที่สำคัญคือ หากเปิดสะพานไบฟรอสต์ค้างเอาไว้ มันจะปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมา และทำลายโยทันไฮรวมทั้งพวกเจ้าด้วย และเมื่อมาถึงโยทันไฮ ทอรีบนำทุกคนมาพบกับลาฟฟี่ ทอตะโกนบอกลาฟฟี่ว่าคนของเจ้าลอบบุกเข้าแอสการ์ดได้ยังไงกัน ลาฟี่ตอบกลับว่าวังของโอดินนั้นมีแต่หนอนบ่อนไส้ จงรู้เอาไว้ซะ ว่าพ่อของเจ้าคือฆาตกรและหัวขโมย แล้วพวกเจ้ามาที่นี่ทำไมกัน เพื่อสันติอย่างนั้นหรือ โลกิกระซิบบอกกับทอว่า ใจเย็นก่อน ดูรอบๆสิ เรามีกำลังคนน้อยกว่าพวกมัน ลาฟี่ยังคงพูดต่อว่า เจ้ายังไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังจะทำจะส่งผลเช่นไรกลับไปเสียเถิด ในขณะที่ข้ายังใจดีอยู่ เมื่อทอได้ยินอย่างนั้น จึงคิดขึ้นได้ และจึงหันหลังเดินกลับไป แต่ก็ไม่ได้จบลงแค่นั้น ลาฟี่ยังคงพูดต่อไปด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยว่า รีบกลับบ้านไปเสียเถิด เจ้าหญิงตัวน้อย ซึ่งนั่นทำให้ทอโมโหมาก เขาจึงฟาดลาฟี่จนกระเด็นไปติดข้างฝา และการต่อสู้ตะลุมบอน ระหว่างทั้งสองฝ่ายก็เริ่มขึ้น และในระหว่างที่ต่อสู้กันอยู่นั้นเอง โลกิโดนพวกยักษ์น้ำแข็งสัมผัสตัว ซึ่งอันที่จริงแล้วจะต้องมีรอยไหม้ที่เกิดจากน้ำแข็งกัด แต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น ซึ่งนั่นทำให้โลกิประหลาดใจมาก การต่อสู้ดำเนินต่อไป จนพวกยักษ์น้ำแข็งเริ่มรุกอย่างหนักจนต้องล่าถอย ทุกคนวิ่งหนีมาจนถึงหน้าผา ไม่รอช้า ทอรีบตะโกนบอกไฮเดลว่าให้รีบเปิดสะพานไบฟรอสต์พาทุกคนกลับเดี๋ยวนี้ ทันใดนั้นลำแสงสะพานไบฟรอสต์พุ่งลงมา พร้อมกับโอดินที่ขี่ม้าศึกมาช่วยพวกเขา โอดินรีบพูดตัดบทโดยบอกกับลาฟฟี่ว่าหยุดแค่นี้เถอะ ก่อนจะมีการนองเลือด ลาฟฟี่ตอบ เรื่องใหญ่เกินกว่าจะเจรจาแล้ว และแน่นอน พวกเขาจะได้ในสิ่งที่ต้องการ นั่นก็คือสงครามและความตาย โอดินเห็นท่าไม่ดี จึงรีบดึงทุกคนเข้าสะพานไบฟรอสต์เพื่อกลับแอสการ์ด เมื่อกลับมาถึง โอดินพูดกับทอว่า รู้ตัวไหมว่าเจ้ากำลังทำอะไรลงไป เจ้าลืมทุกสิ่งที่พ่อสอน เจ้ามันเด็กหัวรั้น ทอรีบเถียงกลับด้วยน้ำเสียงที่ก้าวร้าวว่า พ่อก็เป็นตาแก่โง่เง่า ซึ่งนั่นทำให้โอดินชะงักอยู่ครู่หนึ่ง และจึงตอบกลับว่า ใช่ ข้ามันโง่เง่า ที่คิดว่าเจ้าพร้อมแล้ว ทอ บุตรแห่งโอดิน เจ้าได้ทรยศต่อคำสั่งของกษัตริย์ ข้า โอดิน บิดาแห่งทวยเทพ ในนามแห่งบิดาและบรรพชนของข้า ขอยึดอำนาจและเนรเทศเจ้า และจึงส่งทอเข้าสะพานไบฟรอสต์ไป จากนั้นโอดินกล่าวกับค้อนศึกโยเนียว่า เมื่อใดก็ตามที่มีผู้ควรจะครอบครองค้อนนี้ เขาผู้นั้นจะได้รับพลังอำนาจแห่งทอ ปัจจุบัน ณ ดาวโลก ตูม เจนขับรถชนเข้ากับทออย่างจัง เมื่อทอลืมตาตื่นขึ้นเขาถามทุกคนว่าเห็นค้อนไหม และจึงตะโกนบอกไฮเดลที่เฝ้าดูอยู่ เพื่อให้เปิดสะพานไบฟรอสต์ให้ จากนั้นทอเดินตรงเข้ามาหาเจนและถามกับเธอว่าอาณาจักรแห่งนี้ชื่ออะไร ดาซี่ตอบกลับว่าที่นี่คือนิวเม็กซิโก พร้อมกับชักปืนช็อตไฟฟ้าออกมายิงทอจนล้มหมดสติไป แล้วจึงรีบนำตัวทอขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล จากนั้นไม่นานค้อนศึกโยเนียก็ร่วงลงมาจนถึงพื้นโลก ตัดกลับมาที่เจน ซึ่งกำลังวิเคราะห์ผลที่ได้จากอุปกรณ์เครื่องรับสัญญาณ และที่น่าประหลาดใจไปกว่านั้นก็คือ ภาพถ่ายลำแสง มีเงาลักษณะคล้ายคนปรากฏอยู่ เมื่อเห็นอย่างนั้น เจนจึงรีบกลับไปโรงพยาบาลเพื่อตามหาทอ ตัดไปที่จุดตกของค้อนศึกโยเนีย ขณะนี้มีชาวเมืองมาลองพยายามหยิบค้อนขึ้นมา แต่ถึงแม้จะใช้รถลากก็ยังไม่สามารถดึงค้อนขึ้นมาได้ และเมื่อเอเจนต์โคสันมาถึง เขารีบรายงานกลับไปยังหน่วยเหนือให้ทราบในทันที ตัดกลับมาที่แอสการ์ด โลกิบอกกับทุกคนว่า ข้าเองที่เป็นผู้บอกไฮเดลให้รีบไปบอกโอดินหลังจากที่เราออกไป และข้าคือผู้ที่ช่วยพวกเราทุกคน แต่ไม่นึกว่าท่านพ่อจะเนรเทศเขา ซีฟตอบกลับโลกิไปว่า ท่านควรไปพบพระบิดาและเกลี้ยกล่อมให้เขาเปลี่ยนใจนะ โลกิตอบกลับว่าข้าเองก็รักทอ แต่ทุกคนก็รู้นิสัยเขา เขาเป็นคนวู่วาม ใจร้อน ดูอย่างที่เขาทำวันนี้สิ คิดเหรอว่าแอดการ์ดต้องการกษัตริย์เช่นนั้น แล้วจึงเดินจากไป ซีฟยังคงพูดต่อว่า ดูเหมือนว่าเขาจะเห็นแก่แอดการ์ด แต่อันที่จริงแล้ว เขาอิจฉาทอมาตลอด โฮกุลพูดแทรกขึ้นว่า จำได้ไหม ที่ลาฟฟี่บอกว่าในวังโอดินมีหนอนบ่อนไส้ ข้าคิดว่าโลกิคือผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่ยักษ์น้ำแข็งโลทันลอบเข้าแอดการ์ดเมื่อวันก่อนแน่ๆเลย ขณะเดียวกัน โลกิยังคงสงสัยมาตลอดว่าเหตุใดผิวหนังของเขาถึงเป็นสีฟ้าเช่นเดียวกับพวกยักษ์น้ำแข็ง เขาถามกับโอดินว่าข้าถูกสาปอย่างนั้นหรือ หรือข้าเป็นอะไรกันแน่ โอดินตอบ เจ้าไม่ได้ถูกสาปและเจ้าก็เป็นลูกข้า โลกิยังคงถามต่อว่า ตอบข้าทีว่าสิ่งที่ท่านนำมาจากโยทันไฮไม่ใช่แค่หีบเพียงสิ่งเดียวใช่ไหม โอดินตอบกลับว่าใช่ หลังศึกข้าเข้าไปในวิหาร และพบเด็กทารกถูกทอดทิ้งให้ทรมานและตาย เด็กคนนั้นคือบุตรของลาฟฟี่ โลกิถามต่อว่าบุตรของลาฟฟี่อย่างนั้นเหรอ แต่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไปได้ มือของท่านเปื้อนเลือดชาวโยธัน แล้วท่านพาข้ามาทำไมกัน โอดินตอบกลับว่า ข้าคิดว่าสักวันเราจะรวมอาณาจักรเป็นหนึ่ง โดยมีเจ้าเป็นโซ่ทองคล้องมิตรภาพและสันติภาพ แต่แผนการนั้นก็ไม่ได้สำคัญอีกต่อไปแล้ว ที่สำคัญก็คือเจ้าคือลูกข้า และข้าไม่ต้องการให้ความจริงนี้ทำร้ายเจ้า โลกิตอบกลับด้วยความโมโหว่า มีหน้าล่ะ ท่านถึงได้ชื่นชมแต่ทอ และไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ท่านคงไม่มีวันที่จะยอมให้ยักษ์น้ำแข็งครองบัลลังก์แอสการ์ดเป็นแน่ และด้วยเหตุนี้เองทำให้โอดินเสียใจเป็นอย่างหนัก จนเป็นลมล้มป่วยหมดสติไป เมื่อเห็นท่าไม่ดี โลกิจึงรีบตะโกนเรียกทหารกาดให้มาช่วยนำโอดินไปพักรักษาตัว ตัดกลับมาที่โลก เจนพาทอออกมาหาอะไรกินที่ร้านอาหารในเมือง ในระหว่างนั้นเอง มีชาวเมืองพูดถึงหลุมอุกกาบาต เอริกถามชาวเมืองว่าอธิบายได้หรือเปล่าว่าอุกกาบาตที่ว่าหน้าตาเป็นยังไง ชาวเมืองตอบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่มันโคตรหนักเลย ทุกคนพยายามลองยกมันขึ้นมาแต่ก็ไม่มีใครทำได้เลย เมื่อได้ยินอย่างนั้น ทอรีบลุกขึ้นไปถามชาวเมืองคนนั้นว่าบอกได้ไหมว่าหลุมอุกกาบาตนั้นไปทางไหน และจึงเดินออกจากร้านไป เจนรีบวิ่งตามออกมาและถามทอว่านายจะรีบไปไหนน่ะ ทอตอบฉันจะรีบไปเอาของของฉันคืน เจนพูดต่อว่าเป็นไปไม่ได้หรอกนะ เพราะหน่วยงานของรัฐได้ส่งเจ้าหน้าที่มากั้นพื้นที่เอาไว้แล้ว คุณไม่มีทางที่จะเดินเข้าไปและหยิบออกมาเฉยๆหรอก ทอตอบ นั่นแหละคือแผนของข้า หากเจ้าช่วยพาข้าไป ข้าจะบอกทุกอย่างที่เจ้าอยากรู้ ภายหลังจากที่ข้าได้ค้อนศึกโยเนียกลับคืนมา เอริกบอกกับเจนว่า ขอเวลาส่วนตัวเราคุยกันแป๊บหนึ่งนะ และเมื่อเจนเดินหลบออกมา เอริกบอกกับเจนว่า เขาน่ะตัวอันตรายเลยนะเจน อย่าไปกับเขาเลยจะดีกว่าเมื่อได้ยินอย่างนั้น เจนจึงเดินกลับมาหาทอพร้อมกับพูดว่า ขอโทษนะ ฉันพาคุณไปไม่ได้ ทอตอบกลับไปในทันทีว่า งั้นเราคงต้องกล่าวลากัน และจึงจุ๊บมือของเจนเพื่อเป็นการบอกลา ซึ่งนั่นก็ทำให้เจนเขินไปเลยเหมือนกัน และเมื่อเจนกลับไปที่ห้องวิจัย ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาตรวจยึดผลงานวิจัยทั้งหมดของเจนเอาไว้ เอเจนต์โคสันบอกกับเจนว่า ผมมาจากหน่วยชิล นี่ถือเป็นภัยความมั่นคงต่อชาติ เราจึงต้องการข้อมูลทั้งหมด นี่ผมขอมอบเช็คฉบับนี้ให้คุณเพื่อเป็นการชดใช้แก่ค่าเสียหายทั้งหมด เจนโวยวายด้วยความไม่พอใจว่า เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่ได้หาซื้อของพวกนี้มานะ แต่ฉันต้องประดิษฐ์ขึ้นมาเอง คุณไม่รู้หรอกว่าฉันเกือบจะพบข้อมูลที่สำคัญมากๆแล้ว และทุกอย่างที่ฉันรู้มันอยู่ในห้องทดลองและในสมุดนี่ ดังนั้นคุณจะเอามันไปไม่ได้ หลังจากที่พวกเจ้าหน้าที่ยึดทุกอย่างไปแล้ว ทั้งสามนั่งปรึกษากันว่าจะเอายังไงต่อดี เจนบอกกับทุกคนว่าฉันไม่ยอมหรอกนะ ฉันจะไปเอาของคืนมา ตัดกลับมาที่แอดการ์ด ซีฟและทุกคนเดินตรงเข้ามาในห้องโถง เพื่อพบกับโอดิน แต่ผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์กลับเป็นโลกิ โลกิบอกให้ทุกคนรู้ว่า ขณะนี้ท่านพ่ออยู่ในสภาวะหลับไหล และท่านแม่เกรงว่าท่านอาจจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีก หากพวกท่านมีเรื่องใดจงบอกกับข้า เพราะบัดนี้ข้าคือกษัตริย์ เมื่อเห็นอย่างนั้น ทุกคนจึงคุกเข่าลง ซีฟกล่าวกับโลกิว่า ฝ่าบาทได้โปรดยกเลิกคำสั่งเนรเทศทอด้วยเถิดโลกิรีบตอบกลับไปในทันทีว่าคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะ เพราะคำบัญชาแรกของข้าไม่ควรเป็นการยกเลิกคำสั่งของท่านพ่อ พวกเจ้าไม่เห็นหรือไงว่าเราเกือบจะต้องเปิดสงครามกับพวกโยธันไฮ ซึ่งนี่ถือเป็นคำตอบที่ทำให้ทุกคนผิดหวัง พวกเขาจึงลุกขึ้นและเดินออกมา ตัดไปที่โลก เจนรีบขับรถตามมาหาทอ และอาสารับเขาไปส่งที่หลุมอุกกาบาต ในเวลาเดียวกัน โลกิเข้าพบโอดินซึ่งกำลังนอนหลับไหลอยู่ โลกิถามกับท่านแม่ว่าเหตุใดเขาจึงต้องโกหกข้า ท่านแม่ตอบ เขาปิดมันไว้เป็นความลับ เพื่อไม่ให้เจ้ารู้สึกว่าเป็นคนนอก เพราะเจ้าก็คือลูกของเรา ตัดกลับมาที่โลก ขณะนี้ทอได้มาถึงหลุมอุกกาบาตแล้ว ทอบอกให้เจนรออยู่ตรงนี้ และจึงวิ่งตรงเข้าไป ตะลุยฝ่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ตรงมายังพื้นที่หวงห้าม ซึ่งล้อมรอบค้อนศึกโยเนียเอาไว้ เอเจนต์โคสันบอกกับมือธนูที่เล็งรอรับคำสั่งอยู่ว่าอย่าเพิ่งลงมือ ลองให้โอกาสเขายกค้อนดูก่อน แต่ก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด ทอก้มลงหยิบค้อนด้วยสองมือ และดึงจนสุดแรง แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะยกขึ้นมาได้ ได้แต่ยืนร้องตะโกนลั่นด้วยความโมโห จากนั้นเอเจนต์โคสันจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปรวบตัวทอมา และในระหว่างที่ทออยู่ในห้องสอบสวน โลกิได้ใช้วิชาพรางตัวลอบเข้ามาในห้องสอบสวน เพื่อมาหลอกทอว่าท่านพ่อตายแล้ว นั่นก็เพราะการเนรเทศพี่ มันหนักหนาเกินกว่าท่านพ่อจะรับไหว และตอนนี้บัลลังก์ตกเป็นของข้าแล้ว และที่โยธันไฮยอมสงบศึก นั่นก็เพราะพี่โดนเนรเทศ ข้าแค่จะมาบอกลาท่านพี่ ลาก่อน แล้วจึงหายตัวไปก่อนกลับโลกิที่ยังคงล่องหนอยู่ ตรงเข้าไปยังพื้นที่หวงห้าม และพยายามลองหยิบค้อนศึกโยเนียขึ้นมา แต่ก็ไร้วี่แววเช่นกัน จากนั้นไม่นาน เอริกรีบตามมาและหลอกเอเจนต์โคสันว่า ขอโทษที คือทอเขาเป็นลูกน้องของผมเอง เขาชื่อด็อกเตอร์โดนัลด์เบลก และที่เขาเข้ามาก่อกวนวันนี้ ก็เพราะเขาคลุ้มคลั่งที่พวกคุณเอางานวิจัยของเราไป คือมันเป็นผลงานทั้งชีวิตของเขาน่ะ และในระหว่างที่เอริกกำลังเจรจาอยู่กับเอเจนต์โคสัน เจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบทะเบียนประวัติ ตรวจพบว่าบัตรประชาชนของทอที่เอริกนำมายื่นให้เป็นของปลอม แต่เอเจนต์โคสันก็ทำทีเป็นไม่รู้ และยอมให้เอริกรับตัวทอกลับไปได้ จากนั้นเอเจนต์โคสันจึงสั่งให้ลูกน้องตามทอไป ตัดไปที่โลกิซึ่งเพิ่งมาถึงดาวโยทันไฮด้วยสะพานไบฟรอสต์ ลาฟฟี่ถามโลกิขึ้นว่า คนที่เปิดทางให้พวกเราเข้าไปยังแอสการ์ดเมื่อวันก่อนคือเจ้าสินะ โลกิตอบกลับว่า นั่นข้าแค่หาอะไรทำสนุกสนุกเพื่อแกล้งทำลายวันสำคัญของพี่ข้า แต่ที่ข้ามาที่นี่ในวันนี้ก็เพื่อที่จะยื่นข้อเสนอในการแอบพาท่านลอบเข้าไปสังหารโอดิน ลาฟฟี่ถามกลับว่า แล้วทำไมเจ้าไม่ฆ่าเขาซะเองล่ะ โลกิยิ้มพร้อมตอบกลับว่า ชาวแอสการ์ดจะไม่ยอมรับกษัตริย์ที่สังหารกษัตริย์องค์ก่อนนั่นสิ และข้าสัญญาว่าจะนำหีบศักดิ์สิทธิ์กลับคืนให้แก่ท่านทันทีหลังจากที่โอดินตาย ซึ่งนี่ถือเป็นข้อเสนอที่ลาฟฟี่ยากจะปฏิเสธ ก็จึงรีบตอบรับข้อเสนอของโลกิ และเมื่อโลกิกลับมาถึงแอสการ์ด ไฮดัลที่ยืนเฝ้าประตูไบฟรอสต์อยู่ พูดกับโลกิว่า ข้าเพ่งมองหาท่านในโยทันไฮ แต่ก็ไม่เห็นหรือได้ยินเสียง ท่านอำพรางการมองเห็นและได้ยินของข้า เหมือนตอนที่ข้าศึกลอบเข้ามา โลกิตอบกลับว่าสัมผัสเจ้าอาจอ่อนแรงหลังรับใช้แผ่นดินมานาน ไฮดัลตอบสวนกลับไปในทันทีว่า หรืออาจเป็นเพราะมีผู้ค้นพบวิธีปิดบังตัวตน เมื่อไม่อยากให้ข้าเห็น ตัดกลับมาที่โลก ทอแบกเอริกมาส่งที่บ้านพัก หลังจากที่เขาเมาจนหลับอยู่ที่บาร์ และเมื่อส่งเอริกเข้านอนเรียบร้อยแล้ว เจนจึงชวนทอออกมานั่งคุยที่ด้านนอก ระหว่างที่นั่งคุยกัน ทอซึ่งแอบหยิบสมุดบันทึกของเจนที่ถูกยึดไป และนำกลับมาให้เธอ ทอพูดต่อว่า อย่าเพิ่งยอมแพ้ล่ะ เธอต้องทำมันให้สำเร็จ นั่นก็เพราะว่าเธอคิดถูกแล้ว ดูนี่นะ ท่านพ่อเคยอธิบายให้ข้าฟังว่า โลกของเธอคือหนึ่งในเก้าอาณาจักรที่เชื่อมต่อกันด้วยกิ่งก้านโยดราซิล ซึ่งเป็นต้นไม้แกนโลก และทั้งเก้าอาณาจักรมีดินแดนมิดการ์ด ซึ่งก็คือโลก อันไฟ วานาไฮ โยทันไฮ และแอดการ์ด ซึ่งเป็นบ้านที่ข้าจากมา ตัดกลับไปที่แอดการ์ด เหล่าสหายของทอปรึกษากันเรื่องที่ทอโดนเนรเทศ ทั้งยังมีโลกิครองบัลลังก์ ทุกคนจึงตัดสินใจออกตามหาทอ และเมื่อมาถึงสะพานไบฟรอสต์ ไฮดัลซึ่งได้รับคำสั่งจากโลกิว่าห้ามเปิดสะพานไบฟรอสต์จนกว่าจะได้รับคำสั่ง ทำทีเดินออกไปข้างนอกโดยทำเป็นลืม เปิดประตูสะพานไบฟรอสต์ที่เชื่อมต่อไปยังโลกทิ้งไว้ โลกิที่เฝ้ายืนดูอยู่ รีบเดินตรงเข้าไปหาเดสทรอยเยอร์ และสั่งมันว่า อย่าให้พี่ข้ากลับมาได้ ตัดกลับมาที่โลก ในที่สุดสหายของทอก็ตามหาทอจนพบ ทอยิ้มและจึงบอกกับสหายของเขาว่า พวกเจ้าก็รู้ว่าข้ากลับไปบ้านไม่ได้ และที่ท่านพ่อต้องตายก็เพราะข้า ซีฟรีบตอบกลับไปในทันทีว่าพ่อของท่านยังไม่ตาย ซึ่งนั่นทำให้ทอชะงักอยู่ครู่หนึ่ง ตัดกลับมาที่แอดการ์ด โลกิซึ่งโมโหไฮดัลที่ฝ่าฝืนคำสั่งของเขาที่ห้ามเปิดสะพานไบฟรอสต์จนกว่าจะได้รับคำสั่ง จึงสั่งปลดไฮดัลออกจากตำแหน่งนายทวาร และถือว่าไม่ใช่ชาวแอดการ์ดอีกต่อไป ไฮดัลตอบกลับว่า งั้นแสดงว่าข้าก็ไม่ต้องเชื่อฟังเจ้าแล้ว พร้อมกับง้างดาบหวังจะฟันโลกิ แต่ก็ยังไม่ไวพอ โลกิใช้หีบศักดิ์สิทธิ์ปล่อยพลังน้ำแข็งเข้าใส่ไฮดัลจนตัวแข็งทื่อ จากนั้นโลกิเข้าควบคุมสะพานไบฟรอสต์และเชื่อมต่อมายังโลก แล้วจึงส่งเดสทรอยเยอร์ตามมาเพื่อกำจัดทอ มันรีบเดินตรงมาหาทอ โดยมีเศษข้าวของระเบิดพังเสียหายจากพลังลำแสงทำลายล้างของเจ้าเดสทรอยเยอร์ เหล่าสหายของทอพยายามช่วยกันหยุดมัน แต่ก็ไม่ใกล้เคียงเลย เมื่อเห็นอย่างนั้น ทอจึงบอกให้ทุกคนรีบกลับไปยังแอดการ์ดเพื่อหยุดโลกิก่อน จากนั้นทอตัดสินใจเดินตรงเข้าไปหาเจ้าหุ่นเดสทรอยเยอร์ และจึงพูดกับโลกิผ่านเจ้าหุ่นเดสทรอยเยอร์ว่า น้องข้า หากข้าได้ทำสิ่งใดผิดไปต่อเจ้า ข้าก็ต้องขอโทษเจ้าด้วย แต่ว่าคนพวกนี้ไม่เกี่ยวข้อง จงเอาชีวิตข้าไปเถิด เปรี้ยง เจ้าหุ่นเดสทรอยเยอร์ฟาดทอจนกระเด็นและสลบไป ซึ่งนั่นทำให้โอดินที่อยู่ในสภาวะหลับไหลถึงกับน้ำตาตก ในเวลาเดียวกัน คำพูดของโอดินที่เคยกล่าวไว้กับค้อนศึกโยเนียว่า หากผู้ครอบครองค้อนนี้คู่ควร เขาก็จะได้รับพลังอำนาจแห่งทอ และในที่สุดค้อนศึกโยเนียก็หลุดออกมาจากแท่นหิน พุ่งตรงมาหาทอ เปรี้ยง ขุมพลังสายฟ้า ปลุกให้ทอตื่นและฟื้นคืนพลังแห่งเทพเจ้าสายฟ้า ไม่รอช้า ทอรีบใช้ค้อนหมุนควงสว่านจนเกิดพายุ ดูดเจ้าเดสทรอยเยอร์จนลอยขึ้นเหนือพื้นดิน และจึงฟาดเจ้าเดสทรอยเยอร์จนร่วงลงมานอนนิ่ง เมื่อเหตุการณ์สงบ ทอเดินตรงเข้ามาหาเจนพร้อมกับพูดว่า ฉันต้องไปคุยกับโลกิ และเมื่อเอเจนต์โคสันตามมาถึง ทอบอกกับเขาว่าจำไว้ บุตรแห่งโค เราต่อสู้เพื่อสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือการปกป้องโลกนี้ นับจากนี้ไป เราคือพวกเดียวกัน หากแต่เจ้ายอมคืนของที่เอาไปจากเจน เอเจนต์โคสันยิ้มพร้อมกับตอบกลับว่า แน่นอน ว่าเจนจะได้รับอุปกรณ์คืนไป เพื่อใช้มันทำงานวิจัยต่อ จากนั้นทอถามเจนว่า เธออยากไปดูสะพานสายรุ้งนั่นไหม และจึงอุ้มเจนเหาะขึ้นไปบนท้องฟ้า ก่อนกลับทอบอกกับเจนว่า ฉันจำเป็นต้องกลับไปแอสการ์ด แต่ฉันสัญญาว่าจะกลับมาหาเธอ และทั้งสองก็จูบกันด้วยความรัก ตัดกลับมาที่แอสการ์ด ขณะนี้พวกยักษ์น้ำแข็งที่นำโดยลาฟฟี่ได้มาถึงแล้ว โดยมีโลกิเป็นผู้เปิดประตูไบฟรอสต์ให้ และจึงรีบพาพวกยักษ์น้ำแข็งไปยังห้องนอนของโอดิน เมื่อลาฟฟี่ได้เข้ามาถึงยังห้องนอนของโอดิน เขายืนจ้องมองดูโอดินที่หลับไหลพร้อมกับพูดว่า ข้ารู้ว่าเจ้ายังคงได้ยินและเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว และเจ้าจะได้รู้ว่าความตายมาเยือนเจ้า ด้วยน้ำมือของลาฟฟี่ เปรี้ยง โลกิยิงลาฟฟี่จนล้มกระเด็นพร้อมกับพูดว่า และความตายก็มาเยือนเจ้าด้วยบุตรแห่งโอดิน และจึงยิงลาฟฟี่ซ้ำจนร่างแหลกละเอียด ท่านแม่วิ่งเข้ามาหาโลกิด้วยความดีใจ โลกิพูดกับท่านแม่ว่า ข้าขอสาบานต่อท่านแม่ว่าพวกมันจะต้องชดใช้ ทันใดนั้นเอง ทอที่เพิ่งกลับมาถึงยืนจ้องโลกิด้วยสายตาโกรธแค้นพร้อมกับพูดว่า ทำไมเจ้าไม่บอกท่านแม่ด้วยล่ะ ว่าเจ้าส่งเดสทรอยเยอร์ไปสังหารข้าและเพื่อนๆ โลกิรีบเถียงกลับว่า ข้าเพียงแต่ทำตามคำบัญชาสุดท้ายของท่านพ่อ แต่ดีแล้วที่พี่กลับมา ในระหว่างนี้ข้าต้องขอตัวไปทำลายโยทันไฮก่อน และจึงยิงทอจนกระเด็นตกลงมาจากหอคอยปราสาท ไม่รอช้า โลกิรีบเปิดสะพานไบฟรอสต์เพื่อเชื่อมไปยังโยทันไฮ เมื่อทอเหาะตามมา โลกิบอกกับทอว่า เจ้าหยุดมันไม่ได้หรอก สะพานไบฟรอสต์จะถูกเปิดค้างเอาไว้จนกว่าโยทันไฮจะพินาศ ทอถามกลับว่า เหตุใดเจ้าถึงทำเช่นนี้ โลกิตอบ ก็เพื่อพิสูจน์ให้ท่านพ่อได้เห็นว่า ข้าคือลูกที่คู่ควรกับตำแหน่งรัชทายาท อันที่จริงแล้วข้าไม่ได้ต้องการบัลลังก์นั้นหรอก ข้าเพียงต้องการทัดเทียมเจ้า และทั้งสองก็เริ่มต่อสู้กันอย่างดุเดือด และก็เป็นทอที่ชนะโลกิ ในที่สุดทอจึงตัดสินใจทำลายสะพานไบฟรอสต์เพื่อหยุดยั้งการทำลายดาวโยทันไฮ สะพานระเบิดออก ผลักทั้งสองกระเด็นตกไปยังขอบของดาวแอสการ์ด โอดินที่เพิ่งฟื้นคืนสติรีบมาช่วยทั้งสองเอาไว้ โลกิจ้องมองไปยังโอดินพร้อมกับพูดว่า ท่านพ่อ ข้าเองก็สามารถถล่มโยทันไฮเพื่อท่านได้นะ โอดินจ้องมองดูโลกิพร้อมตอบกลับว่า ไม่โลกิ ซึ่งเป็นคำตอบที่ทำให้โลกิน้อยใจเข้าไปอีก จึงตัดสินใจปล่อยมือจนร่วงลงไปยังขอบของดาวแอสการ์ดและหลุดเข้าไปยังประตูมิติของสะพานไบฟรอสต์ที่กำลังปิดตัวลง เมื่อเหตุการณ์สงบ ทอถามไฮดัลว่าเราคงไม่มีทางไปโลกมนุษย์ได้แล้วสินะ ไฮดัลตอบความหวังยังมีเสมอ ทอถามต่อว่าเจ้าเห็นเธอไหม ไฮดัลหัวเราะและตอบกลับว่าเห็นสิ เธอดูเหมือนกำลังยุ่งกับการหาวิธีมาหาท่าน จบภาคหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ใครยังไม่กดติดตาม กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ